สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปแชร์ไอเดียสินค้าของ oatonline dot com นะครับ เอ่อ เว็บไซต์ที่สอนขายของนะฮะ แล้วก็มีเครื่องมือหาสินค้าขายดี แล้วก็ยังทำคลิปแชร์ไอเดียสินค้าออกมาให้เพื่อนๆทุกวันนะครับ อาจจะมีน้อยบ้างเยอะบ้าง แล้วแต่ว่ากันไป แต่รับรองว่ามีมาให้เรื่อยๆนะครับ ปีหนึ่งนี่บอกเลยว่าไม่ต่ำกว่า สี่ห้าร้อย คลิปนะครับ อ่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของสินค้า ebay นะครับ ebay เรามีเครื่องมือหาสินค้าขายดีนะครับ กดที่เครื่องมือปุ๊บ เพื่อนๆจะเห็นที่ขายได้เลยนะฮะ เป็นสีเขียวบน ebay เลยนะครับ อ้าว ลิงก์หน้านี้เสียนะฮะ จึ๊บ นี่นะฮะ ขายเรือ <laughs> สีเขียวแปลว่าขายได้แล้วนะครับ หมื่นเหรียญนะฮะ นี่ขายที่ออสเตรเลียนะครับ เอ๊ะ แต่กลับมาคุยเรื่องสินค้าตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค สินค้าตัวนี้ผมไปเจอในเครื่องมือนะฮะ ตัวนี้เอาก่อนของเก่า ขายที่ สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญ แล้วก็ค่าส่งอีก เจ็ดจุดเก้าห้า นะครับ เบ็ดเสร็จ เอ่อ นิดนึงที่นี่ขายโดยคนไทยนะ from Thailand นะครับ สิบเอ็ด มีนา สินค้าประเภทนี้คนไม่ค่อยคิดนะ แต่ผมบอกเลยว่าราคากำไรดีมากนะครับ เอ่อ ขายที่ แปดร้อยยี่สิบแปด บาท ค่าส่งอีก สองร้อยห้าสิบ เบ็ด เอ้ย ไม่ใช่ หกร้อย นะฮะ ค่าส่งอีก สองร้อยห้าสิบ เบ็ดเสร็จเกือบพัน เกือบพันแล้วนี่ มือสอง โอ้ย บอกเลย โคตรดีนะฮะ อ่ะ เป็นผ้าครับ ลองไปเดาเอาว่าเป็นผ้าอะไรนะฮะเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆสมาชิก ebay ของ oatonline นะครับ แจ้งขอเฉลยมาได้เลยนะฮะ ที่ ยู หนึ่งสองศูนย์สาม สองศูนย์สองศูนย์ แปดแปดแปด สองสองสอง ผมบอกนะครับเพื่อนๆ ถ้าอยากขายได้บน ebay เดือนเป็นแสนนะครับ หาสินค้าที่ตลาดต้องการ หาที่มันเคยเขียว วิเคราะห์ keyword นะครับ ลงวันละชิ้น ลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ อย่าท้อ อย่าเพิ่งท้อ ลงให้มันได้ สองร้อย ชิ้นครับ บางอย่างลงทุนบ้าง บางอย่างจับเสือมือเปล่าบ้าง ขยันค่อยๆลงไป ผมบอกเลยว่าลงทุนขายของออนไลน์นะ ยอดขายเดือนละแสนเนี่ย คุณลงทุนอาจจะเป็นหลักหมื่น แต่หมื่นต้นๆ สองสามหมื่น สินค้าบางอย่างไม่ต้องมีของก็ได้ บางอย่าง drop มาจาก Shopee ก็ได้ ขายได้ค่อยสั่ง Shopee สั่งมา นะครับ บางอย่างต้องซื้อบ้างนะ แต่ทุกอย่างจำไว้ลูกค้าต้องต้องการ มันต้องเคยเขียว มันต้องเคยขายได้ กลับมาวิเคราะห์ keyword ขยันลงวันละชิ้น ให้มีสินค้าในร้านคุณ สองร้อย ชิ้น แล้วการที่จะมียอดขายบน ebay นะฮะ ยอดขายเดือนละแสนไม่ใช่เรื่องยากครับ แล้วผมบอกนะ ตอนนี้นะฮะ ด้วยโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ทำให้คนอยู่บ้านกันเยอะ คนจะสั่งออนไลน์กันเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสแล้วนะครับ จริงๆไม่ต้อง ebay ก็ได้ ebay Amazon Lazada Shopee ในเมืองไทยได้หมดครับ ช่วงนี้บอกเลยว่าคนหวั่นที่จะไปเดินห้าง เพราะฉะนั้นการช้อปปิ้งยังมีครับ แต่เขาซื้อผ่านทางคอมพิวเตอร์ ผ่านทางมือถือ นี่คือโอกาสของคนขายของออนไลน์ยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ แต่สำหรับผม ebay ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เริ่มต้นเองนะ ถ้าเริ่มต้นเองผมแนะนำเริ่มต้น ebay คุณลองทำเองได้นะครับ แต่ผมเตือนนะครับ Amazon อย่าลองเอง อย่าลองผิดลองถูก อย่าครูพักลักจำ ผมเตือนก่อนนะครับ หนึ่ง การสมัคร Amazon ของคุณ คุณจะโดนชาร์จเงินทันที พันสาม พันสี่ สอง คุณอาจจะโดนแบนโดยไม่รู้ตัว ทำก็ไม่ได้ทำโดนชาร์จเงินแล้วมันยังหักบัตรเครดิตคุณทุกเดือนทุกเดือน สองสาม เดือน คุณหมดเงินเท่าไหร่ แนะนำหากอยากทำ Amazon นะครับ หาที่ปรึกษาจะเรียนที่ไหนก็ได้ จะเรียนกับ oatonline หรือที่อื่นก็ได้แล้วแต่ที่คุณมั่นใจนะครับ แต่ ebay เริ่มต้นเองได้ ลองทำ ebay ก่อนได้นะครับ แต่ถ้าจะเริ่ม Amazon ไม่แนะนำอย่าเริ่มเองครับอ่ะ oatonline dot com นะครับ สอนทั้ง ebay Amazon แต่คลิปนี้เป็น ebay นะครับ ลงเรียนกับเรานะฮะ ebay แบบจับมือทำแชร์เครื่องมือหนึ่งปีนะฮะ รับฟรีเพิ่มอีก สอง ปีทันทีนะฮะ โปรโมชั่นสุดคุ้ม สมาชิกเก่านะครับ กลับมาแชร์เครื่องมือ หนึ่ง ปี รับแชร์เครื่องมืออีก สี่ ปี พร้อมกลับมาเรียนทบทวนฟรีด้วยนะครับ มีโปรอื่นนะฮะ โปรสด โปรผ่อนมีครบ เพื่อนๆลองไปดูที่หน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ติดต่อเราได้ที่ oatonline dot com นะฮะ คลิกเพิ่มเพื่อนสีเขียวนะครับ พิมพ์เองได้ at oatonline นะฮะ โทรมาคุยกับเราก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 หก หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งนะฮะ เรามีไลฟ์สดนะฮะ คุยกันจันทร์พุธศุกร์เสาร์อาทิตย์อีกหนึ่งวันนะครับ เข้ามาคุยเบื้องต้นกับเราก่อนก็ได้นะครับ เราจะเป็นคอนเทนต์แบบว่าเข้ามาถามนู่นถามนี่แล้วก็ตอบนะฮะ ไลฟ์สดทางช่อง YouTube Channel นะครับ อ่า ก็สามารถเข้ามาลองสอบถามเบื้องต้นกันได้ คุยกันได้สดๆนะครับ ผ่าน YouTube เพราะฉะนั้นฝาก Subscribe กดกระดิ่งด้วย เรามี Facebook Fanpage ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เรามี Twitter ยังไงก็ฝาก Follow ด้วยนะครับ ไปละ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ